หลังแท่งนี้จะเป็น The Final นะครับ ข้างล่างนี้เป็นบริเวณ แนวปลายไส้แล้วก็มีแนวเส้น grid อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะ จะกดเข้า Order Sell นะครับ ดูแท่งนี้นะครับ แท่งนี้เป็นแท่งก่อน The Final นะฮะ มาครับพี่อัยกดเข้า Order Buy นะครับ กดเข้า Order Buy ตรงนี้เป็นแนวรับ นะครับ เป็นแนวรับมีแรงซื้ออยู่ แท่งนี้เป็นแท่ง The Final นะครับ แท่งก่อนหน้าไม่ผ่านนะครับ แล้วก็เป็นเป็นแนวปลายไส้ของแท่ง Hammer แท่ง Pin Bar นะครับ ก็ รอรอจังหวะนานอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าแค่ออเดอร์เดียวนี่แหละนะครับ เข้าออเดอร์ไปหลายออเดอร์แล้วนะครับ ก็ปิดบวกเยอะพอสมควร นะครับ The Final ครับผมสวยงามนะครับ สวยงามปลายแนวปลายไส้นะครับ แล้วก็แนวเส้น grid นะครับ เราเน้นเข้าที่ปลายไส้นะครับ The Final นะครับ ก็ win ไปสวยๆนะครับ ไม่ต้องลุ้นมากนะครับออเดอร์นี้สวยงามครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์นะครับน้องๆใครสนใจจะเรียนรู้เรื่อง The Final ทักหาพี่อัยนะครับ สวัสดีครับผม